โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับKaoGamer นะครับ วันนี้ผมจะหลังจากที่เราอัดคลิปแรกไปแล้วนะครับ ต่อไปมันคลิปที่2คลิปที่2ก็คือ คุณได้เครื่องมาแล้วคุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ คุณได้เครื่องมาคุณจะได้มี นี่นะครับ USB หัวอย่างนี้นะครับ หัวอย่างนี้ หัวอย่างนี้นะหัวอย่างนี้ หัวอย่างนี้นะครับ หัวอย่างนี้ หัวแบบ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีกหัวนึงเป็น USB อย่างนี้นะ แต่ว่าสายไม่ยาวขนาดนี้นะครับ สายจะสั้นๆนะ ถ้าใครอยากได้สายยาวๆก็ไปซื้อเอานะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ที่ได้มาก็คือปลั๊กอย่างนี้ ปลั๊กอย่างนี้นะครับ นี่นะ พยายามหา ปลั๊กที่มันเสียบได้นะ มันจะมีปลั๊กแบบเต้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีหัวอย่างเงี้ยอันนี้หัวเอเชียนะครับ ถ้าหัวอเมริกาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะครับ นี่ข้างในจะมีฟิวส์นะครับสำหรับการกันไฟกระชากนะครับ ผมไม่ต้องกลัวหรอกว่าไฟมันจะอะไรหรือเปล่า เนี่ยกันไฟกระชากครับ กระชากปึ๊ดฟิวส์ขาด เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ใช้ได้เลยครับ โอเคนะครับ แล้วคุณที่จะต้องได้มาอีกก็คือ นี่ครับจอยหนึ่งอัน นะอันนี้เป็นหาซื้อเอาเองหรือว่าเป็นของแถมนะครับ แล้วก็มี สาย HDMI นะครับ HDMI ก็จะมีอยู่หลายแบบ มีทั้งแบบนี้ แล้วก็มีทั้งแบบนี้สำหรับคนที่แบบฉลาดมาก โอ้แบบ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ทีวีติดฝาผนังทำยังไง นี่ครับ มี HDMI อย่างนี้ก็มีครับ นี่หักเอาแล้วเอาไปเสียบครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะ แล้วก็มีสายถักอีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากให้มาดู เพราะว่าเสียบ PS4 เครื่องมันอยู่ โอเคนะครับ นี่นะนี่จบแล้วนะ ต่อไป คุณจะได้อะไรอีก หูฟังกากๆอันหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าคุณอยากได้หูฟังแบบใหม่นะครับ คุณก็ไปซื้อมาเลย นี่แบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ได้นะ รุ่นนี้ก็ได้รุ่นอะไรวะ เนี่ยรุ่นที่มันเป็นตามังกรเนี่ยไม่รู้อะไรรุ่นอะไรเหมือนกัน มันจะมีสายอยู่ให้สองสายนะครับ มันจะมีสายแบบนี้ <coughs> ซึ่งเราจะเอาไว้ต่อคอมนะครับ มันจะมีสายแบบนี้ นี่ สายแบบนี้นะครับ โอ้ย ติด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  นี่มันจะมีสายแบบนี้นะครับ นี่ สายแบบนี้นะสองอันอย่างนี้เอาไว้เสียบคอมแต่อันนี้ไม่ใช้ มันจะมีสายอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสายสีแดง มันอยู่ไหนวะ สายสีแดง นี่ครับมันจะเป็นสายอย่างนี้ ซึ่งมันจะแถมมา นี่ ซึ่งมันจะแถมมากับหูฟังเลยนี่หูฟังอันนี้นี่สามารถใช้โทรศัพท์ได้เหมือนกันมันจะมีอะไรที่แตกต่างก็คือนี่ อันนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะมี3ขีดนะ ส่วนอันนี้จะมี2ขีดนะครับอย่างให้ผมเอาดูอ่ะเอามาให้ดู นี่ครับ2ขีดอย่างที่อธิบายไปในคลิปแรกแล้วนะ ไม่ใช่อธิบายไปในคลิปที่สอนไมโครโฟนนะครับก็อันนี้จะให้ดูใหม่ๆเลยทำให้ดูใหม่เลยนะโอเค ต่อไป สิ่งที่เราจะได้มีอะไรอีกไม่มีละนี่มีอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องสีดำนี่นะครับเครื่องสีดำ นี่เลยเครื่องสีดำของเรา ทำไมถึงเป็นลาย Rockstar นี่ทำไมถึงลาย Rockstar เพราะว่าผมติดสติกเกอร์เอานะไม่ต้องถามนะครับโอเคสติกเกอร์หาซื้อได้ที่ไหน PS4 Screen นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย ติดต่อคุณต้อมได้นะครับอยากสั่งลายอะไรเอารูปไปให้เขาเอาลายไปให้เขาเดี๋ยวเขาทำมาให้เสร็จสับโอเคนะครับ โอเค นะครับต่อไป นะครับ อย่างแรกคุณได้เครื่องมาเสร็จปุ๊บคุณแกะก่อนเลยแกะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่คุณได้เห็นข้างหลัง เห็นไหมครับ คุณจะเห็นข้างหลังเห็นไหมครับเห็นข้างหลังไหม นะข้างหลังเนี่ยผมจะ ถูไม่ใกล้ๆนะครับโอเค เห็นข้างหลังไหมครับ นี่ข้างหลังเห็นไหมครับ มันจะมีอะไรบ้างนี่เห็นไหม เห็น นี่มีช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้คือช่องเสียบปลั๊กไอ้ปลั๊กเนี่ยไอ้ปลั๊กเนี่ยไอ้ปลั๊กเนี่ยปลั๊กเนี่ย มาถึงเมื่อเสียบเลย นี่ ปั๊บเสียบ อะไรวะอ๋ออยู่ฝั่งนี้มองไม่เห็นนี่เสียบชึกเข้าไปนะครับนี่เอาละนี่เสียบเรียบร้อยนะครับ ส่วน อันนี้ นี่ช่องต่อไปก็คือช่องนี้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 คืออะไรช่องนี้คือAEX นะครับ AEX หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ เสียงสตูดิโอ นะครับสตูดิโอที่ไปออกพวกลำโพงใหญ่ๆอ่ะที่มันมีสายเสียบนี้ผมไม่เคยใช้นะ ผิดประการใดขอประทานอภัยนะครับแล้วก็มี ช่องหนึ่ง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 ไว้เสียบ HDMI นี่ครับ HDMI เราก็เอามาต่อเลยนี่นะครับ HDMI ต่อเข้าไป ไหนว่า HDMI ไหนวะนี่ไง HDMI ต่อเข้าไป เสียบเข้าไปจึ๊กนี่นะครับนี่คือตัวที่สองนะครับ HDMI อันนี้คือช่องเสียบสายแลนนะครับใครมี เครื่อง PS4 ใกล้ๆเราเตอร์นะครับเสียบมันเข้าไปนะเดี๋ยวส่วนวิธีตั้งเอาไว้ทีหลังนะครับ โอเคส่วนอันนี้คืออะไรอันนี้คือกล้องนี่คือกล้อง PS4 Camera นะครับ ใครอยากได้ก็ไปจัดเอาราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ โอเคตอนนี้เราจบแล้วนะ เสียบข้างหลังไงนี่โอเคนะเสียบข้างหลังงี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเคนะ แล้วก็ ไม่ต้องถามนะครับว่าซื้อมา ทำอะไรบ้างนะครับ เอาไปเล่นเกม นะเสียบยังไงบ้างนี่ HDMI นี่ A อะไรเขาเรียกอะไร AC นี่ปลั๊กเสียบแม่งเลยนะ โอเคนะครับเข้าใจนะเข้าใจนะเข้าใจนะ เอาละต่อไป เมื่อคุณ เสียเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ บางคนอยากรู้ ทีวีของผมรองรับไหม นี่ครับ คุณเดินไปดูหลังทีวีคุณนะ คุณเห็นช่องอย่างนี้ใช่ไหมคุณเสียบมาแม่งไปเลยนะครับเสียบปึ๊บเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นภาพขึ้นมาให้นะครับโอเคนะ เนี่ยซื้อทีวีต้องซื้อที่มันมีช่อง HDMI นะครับโอเคนะไม่ใช่ซื้อแบบช่อง DVI DVI มันมีอุปกรณ์พิเศษอยู่ นะครับอุปกรณ์พิเศษก็คือรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมมาให้ดู เอาละ HDMI DVI โอ้ขี้เกียจถอดนะ ขี้เกียจถอดครับขี้เกียจถอดโอเคขี้เกียจถอด นะ โอเคอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง คือแบบว่าคอมเราอ่ะมีแค่ช่อง DVI ก็คือช่อง16 พินหรือ18 พินอะไรนี่ผมไม่รู้นะ แล้วแต่ PC อ่ะส่วนมาก PC จะเป็น DVI ถ้าส่วนมากนะครับ ก็จะมีนี่ หัวหนึ่ง และอีกหัวหนึ่งจะเป็น DVI หรือไม่ ซื้อหัว DVI ที่เสียบกับคอมได้ แต่ตูดเนี่ยออกเป็น HDMI นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วสามารถใช้ได้แล้วนะครับโอเคนะ โอเคนะครับโอเคนะ โอเคตอนนี้เราก็รู้วิธีการเสียบ วิธีการทำอะไรตอนนี้อะไรเสร็จนะครับต่อไปเนี่ยอย่างแรกเลยหนึ่งคุณเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บมันจะถามเลย ผมไม่รู้จักจอยครับ อันนี้เสียบเข้าไป เสียบกับเครื่อง แล้วก็กดปุ่มนี้ปุ่มโฮมปั๊บไฟจะขึ้นแวบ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 นะ แล้วมันจะบอกว่าโอ้ นี่คือ พ่อเราเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยอ่ะนี่คือลูกมัน และนี่คือไปเสียบเอ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่พ่อนี่คือแม่มันนะครับเสียบจึ๊กเข้าไป <coughs> เสียบจึ๊กเข้าไปนะครับ เห็นแล้วก็จะมีไฟอย่างเงี้ยไฟ โชว์ไฟหน่อยแป๊บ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 แล้วมันก็จะบอกกันเองว่านี่นะครับนี่คือ นี่คือแม่กับลูกนะครับอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเคนะครับ ต่อไป ก็คือเมื่อคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งแรกที่มันจะมาก็คือมันจะให้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ก่อนถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับเป็นเครื่องที่เพิ่งแกะกล่องเลยนะมันจะมีให้อัพเฟิร์มแวร์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าใครเข้าไปแล้วโอ้ยังไงยังงงอยู่ว่ะเดี๋ยวผมทำคลิปหน้านะโอเคนะ คลิปหน้าก็โอเคเลย สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมจะอธิบายว่าต้องเข้าตรงไหนบ้าง ตั้งค่าอินเทอร์เน็ตยังไง PSN สมัครยังไง add เพื่อนยังไง ทำยังไงอะไรยังไงโอเคนะ ก็นะครับคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมไปแชร์กันนะครับ แชร์กันเยอะๆนะคนเขาจะได้รู้กันว่า เครื่อง PS4 เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับสำหรับเด็กๆบางคนไม่รู้นะครับก็ต้องมาถามพี่ก้าวครับยังทำยังไงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ให้ อย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับโอเคนะครับ โอเคต้องขอประทานอภัยสำหรับ ที่ต้องใช้อารมณ์รุนแรงนะครับก็ อย่าได้โกรธเคืองอะไรกันเลยนะครับ ทำด้วยความจริงใจนะครับไม่ได้ทำเพื่อ ผลประโยชน์นะครับจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมอยู่แล้ว นะครับใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ใครจะปิดตั้งแต่แรกเปิดปุ๊บปั๊บปิดปั๊บเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ว่านะครับผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว แต่ขออย่างเดียวคือช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ Subscribe นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ใครที่กดไลค์ก็ขอให้เจริญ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 นะครับใครกด dislike ก็ขอให้จมไปเลยนะครับจมไปเลยนะครับคนที่กด dislike นะครับ ผมจะบอกให้นะครับ คุณต้องมาด้วยเหตุผลนะครับที่กด dislike เขา ไม่ใช่คุณกดอย่างเดียวนะครับคือคุณต้องให้เหตุผลเขาด้วย พิมพ์บอกไปเลยว่าเหตุผลคุณต้องการอะไร คนนั้นเขาจะได้อธิบายคุณถูก ไม่ใช่คุณไปตะบี้ตะบันกด dislike นะครับ เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยอย่างนี้นะครับก็ คนมีชอบก็ต้องมีเกียรตินะครับก็วันหลังผมจะนั่งเอาอะไรเอาแบบที่เขาโพสต์กันในเน็ตเอามานั่ง คุยกันอะไรนะครับโอเค เอาไว้เลยไปเจอกันคลิปหน้านะครับ2คลิปละตอนนี้จะใส่แม่งชุดเดียวนี่แหละนะครับ <laughs> ก็อัดทีเดียว 3-4 คลิปแต่ว่าต้องตัดเป็นช่วงๆนะครับเพื่อให้ ความเข้าใจขี้เกียจทำเป็นคลิปเดียวยาวๆเพราะว่าเสียเวลานั่ง render นะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอจบคลิปนี้บ๊ายบาย